อาหารที่อยู่กับคนญี่ปุ่นมายาวนานเป็นหมื่นปี คืออะไรไปดูกัน โซบะทำจากเมล็ดโซบะ ซึ่งเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าบัควีทลักษณะเส้นจะเป็นสีน้ำตาลกลม ยาวประมาณ ยี่สิบ เซน คนญี่ปุ่นเชื่อกันว่าถ้าทานในช่วงรอยต่อของปี จะทำให้อายุยืนยาว เส้นโซบะจะเป็นเส้นที่นุ่ม จึงมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าพบเจออุปสรรค จะทำให้เราแก้ไขปัญหาไปโดยง่ายดาย ประโยชน์ช่วยลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเลือด เพิ่มความแข็งแรงให้ลำไส้ เพราะมีกากใยสูง มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แร่ธาตุและโปรตีนมากมาย สามารถทำเมนูได้สองแบบได้ทั้งร้อนและเย็น เส้นโซบะสดใช้เวลาต้ม สี่ นาที แบบแห้งต้ม ห้า นาที ต้มเสร็จแล้วแช่ในน้ำเย็นจัดอีก สอง นาที ส่วนน้ำต้มเส้นอย่าทิ้งนะครับ สามารถทานเป็นซุปเคียงคู่กับโซบะเย็นได้ เมื่อต้มเส้นเสร็จแล้วเรามาทำน้ำซุปกัน น้ำซุปจะมีส่วนผสมของปลาแห้ง มีมิริน สาเกซีอิ๊วอัตราส่วนเดี๋ยวเชฟใส่ใต้คอมเมนต์ให้ ถ้าแบบเย็นจะเพิ่มขิงขูด วาซาบิ ไข่นกสาหร่ายเพื่อความหอม คำว่าซารุโซบะก็คือการเสิร์ฟบนภาชนะที่มีรูเหมือนตะกร้า ซึ่งคำว่าซารุก็หมายถึงตะกร้านั่นเอง ถ้าชอบทานแบบร้อนก็สามารถทานคู่กับเทมปุระเนื้อหมูเนื้อวัวหรือเต้าหู้ก็ได้ อ๋อเชฟแนะนำอีกอย่างครับ ถ้าทานเป็นคู่จะยิ่งดี เพราะนอกจากจะอายุยืนยาวแล้ว ความรักเราสองจะยืนยาวเป็นนิจนิรันดร์เชฟคิดเอง เจ๋งไหมล่ะ